ในช่วงเช้านี้ถือได้ว่า ตัวอาตมาภาพเองก็ไม่ค่อยทราบสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ปิดทองฝังลูกนิมิต
ดอกไม้มงคลก่อน
นะก็เรียนเชิญได้ นะก็มาเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองได้ทางด้านทองได้เริ่มพิธีแล้วนะถือได้ว่าเป็นเรื่องงามยามดี ที่พวกเรานั้น นะจะได้ร่วมออกงานบุญงานกุศล นะซึ่งเรียกได้ว่าญาติโยมทุกท่านจะเห็นได้ว่าอุโบสถหลังนี้ เราถือได้ว่าทำตามแบบ เรียกได้ว่าพระราชพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาโยมหยิบดอกไม้ไปด้วยนะแล้วไปจุดธูปเทียนทางด้านหน้าโบสถ์ เรียกได้ว่า พระอุโบสถแบบพอเพียง นะแบบพระราชทาน ซึ่งวัดใดวัดหนึ่งนั้นที่จะสร้าง สร้างตามแบบ ที่พระองค์ทรงอนุญาต นะตามแปลนของพระองค์ท่าน ฉะนั้นจึงเรียกได้ว่าวัดทุ่งเศรษฐีนั้นจึงสร้างอุโบสถ แบบพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แสดงความบริสุทธิ์ นะแสดงความบริสุทธิ์โยมก็จะเห็นได้ว่าและลวดลายนั้นก็ไม่เยอะ ดูแลง่าย เพราะว่าเพราะว่าพระองค์ท่านนั้นเล็งเห็นว่า ในยุคปัจจุบันนั้นพระสงฆ์นั้น อาจจะเหลือน้อยและลดลงไป นะจะเห็นได้ว่าในแต่ละวัดแต่ละวัดนั้นเหลือเหลือพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาไม่กี่รูป นับประมาณบางวัดอาจจะเหลือแค่สัก เรียกแค่ว่าพอ นะฉะนั้นจึงเรียกได้ว่า
เรียนพรยกดอกไม้มงคล
สร้างใหม่ นะโดยเฉพาะเราจะเห็นว่าวัดที่
ต้นกลางก่อน
เป็นต้นแบบ วัดแรกก็คือวัดกาญจนาภิเษก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ท่านวาง
นะที่พระองค์ท่าน ออกแบบเอง
วนขวา
เรียกได้ว่าเป็น องค์เอกอัคร พระราชประนูปถัมภกนะเรียกได้ว่า และฉะนั้นวัดทุ่งเศรษฐี เราก็ได้รับ ราชทาน
เอางั้นเดี๋ยววางก่อนวางนี้ก่อน
แผนก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่เริ่มนะ
เดี๋ยวท่านวางนี้ก่อน
ว่าในช่วงเช้า นะโดยท่านดรสุเมธตันติเวชกุล หรือว่าร่วมแก่การที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำพิธีการเปิดป้าย เปิดงาน ปิดทองฝังลูกนิมิต ของวัดทุ่งเศรษฐีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นจึงเรียกได้ว่า เป็นพิธี ที่สมบูรณ์แบบ
ท่านเอาไปไหน
ที่ให้พวกเราเดิน นะในการปิดทองก็เรียนเชิญได้เลย นะเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองทางหน้ากองอำนวยการนี้ จะบอกได้ว่าวัดทุ่งเศรษฐีนั้นมีวัดเดียว นะที่นำ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น มาสร้างอุโบสถซึ่งเรียกได้ว่าอุโบสถหลังหนึ่งนั้นกว่าจะสร้างได้ต้องได้รับ พระราชทานวิสุงคามสีมา โยมบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าพระราชทานวิสุงคามสีมานั้นเป็นอย่างไร นะ วิสุงคามสีมานั้นก็คือเขตของอุโบสถ ที่ญาติโยมนั้นได้ปิดทองก็คือเขตลูกนิมิต ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จเรานั้นจะได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานั้น ก็จะต้องผ่าน และอีกส่วนหนึ่ง อุโบสถนั้นหรือว่าโบสถ์นั้นเป็นที่ทำสังฆกรรมพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้ว เราก็จะรู้ได้ว่า จะต้องทำสีมาขึ้น ญาติโยมนั้นได้ร่วมปิดทองกัน โดยเฉพาะที่พวกเราได้ทำ อาตมาภาพจะแนะนำว่าบูชาสิ่งใด ที่สูงที่สุดก็คือจะตรงกับพระบาลีที่ว่าปูชาจัก ปูชนิยานัง เอตัมมังคารมุตตมันติ และการบูชา บุคคลที่คนบูชานั้นเป็นมงคลอย่างยิ่ง บุคคลที่คนบูชานั้น มีอะไรบ้าง
ลาปฏิบัติธรรม ของวัดทุ่งเศรษฐีโดยท่านด็อกเตอร์ซึ่งขณะนี้ท่านก็ได้เดิน ชม สถานที่ การจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทอง ของที่ระลึกนะครับ มอบให้ท่านเป็น ที่ระลึกที่ได้มาเยี่ยมเยียน มอบทองให้ท่านสุเมธไปแล้วคือทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ท่าน การประสานงานจากท่านดรสุเมธตันติเวชกุลในการขอแบบประจะ ยืดยาวนะคงจะอยู่ได้ถึง ห้าพัน ปีตามพระพุทธธรรมนาย สำหรับในช่วงนี้ ญาติโยมคณะกรรมการ แผนกกองการกุศลต่างๆวันนี้ยังเป็นไม่วันยังไม่ได้เป็นวันเริ่มต้นนะวันเริ่มต้นคือวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้น อาตมามองดูแล้วรอบๆอุโบสถก็ดีประจำกองอำนวยการนี้ก็ดีนะยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาประจำเพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลาย ที่ได้รับหน้าที่เป็นกรรมการมาประจำหรือว่ามาซักซ้อมหน้าที่ของเรานะว่ามีอะไรอย่างไรบ้าง อยู่ตรงไหนนะเพื่อในวันพรุ่งนี้ จะได้ไม่ขลุกขลักเป็นนางฟ้าแน่นอนนะ เป็นนางฟ้าแน่นอนเพราะที่เห็นอยู่นี่มีแต่สาวๆเท่านั้นเลยไม่มีหนุ่มๆนะ ครับสำหรับ ในช่วงนี้นะในทางด้านหน้าอุโบสถผมได้นำไปบูชาพระแล้วก็ ปิดทองลูกนิมิตนะซึ่งคณะสงฆ์ของวัดทุ่งเศรษฐีก็ได้ กำลังดำเนินการ